สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เราจะมาเจอกันในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae มีอ่ะเรื่องราวอ่ะเกี่ยวกับ วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ในหัวข้อของเรื่องการแสดงความเคารพโดยการไหว้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแสดงความเคารพโดยการไหว้กันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องมารยาทไทยในหัวข้อ การแสดงความเคารพโดยการไหว้ การไหว้เป็นมารยาทที่สืบทอดกันมาช้านาน เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ซึ่งแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ ก่อนอื่น เด็กๆเอามือขึ้นมา แล้วชูขึ้นทีละนิ้ว เรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจาก นิ้วหัวแม่มือ หรือนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อนักเรียนจำชื่อนิ้วต่างๆได้แล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับการไหว้ของคนไทย มีกี่ระดับคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันเลยค่ะ
อ่าระดับที่หนึ่งเราไหว้ใครคะ ไหว้พระ ระดับที่สองเราไหว้ ผู้ใหญ่ ระดับที่สามเราไหว้ ผู้ที่เสมอกันหรือว่าเพื่อนนั่นเองวันนี้คุณครูแตงกวาจะสอนเด็กๆไหว้อย่างถูกวิธีกันนะคะ เริ่มจากระดับที่หนึ่งค่ะ นั่นคือ การไหว้พระ การไหว้พระไหว้ยังไงกันนะ อ่ะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มจาก ประนมมือขึ้นมาให้อยู่ระหว่างอก จากนั้นค่อยๆก้มศีรษะลงไปค่ะ โดยให้นิ้วโป้งจะหลดระหว่างคิ้ว อ่า เด็กๆรู้จักคิ้วกันไหม อ่า ลองทำพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประนมมือขึ้นมา ค่อยๆก้มศีรษะลงไป ให้นิ้วโป้งจะหลดระหว่างคิ้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมา การไหว้ระดับที่สอง การไหว้ผู้ใหญ่ค่ะ มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจาก ประนมมือขึ้นมาให้อยู่ระหว่างอกค่ะ จากนั้นค่อยๆก้มศีรษะ ให้นิ้วโป้งจะรดที่ปลายจมูก จมูกของเราอยู่ตรงไหนคะ อ่า ให้นิ้วโป้งจะลดปลายจมูก ทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประนมมือขึ้นมา ค่อยๆก้มศีรษะลงไป ให้นิ้วโป้งจะรดที่ปลายจมูก แบบนี้คือการไหว้ผู้ใหญ่ ต่อมาการไหว้ในระดับที่สามนะคะ คือการไหว้ผู้ที่เสมอกัน เอ๊ะ ว่ายังไงนะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากการประนมมือขึ้นมาค่ะ จากนั้น ก้มศีรษะลง ให้นิ้วโป้ง จะรดที่ปลายคาง ลองดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ประนมมือขึ้นมา ค่อยๆก้มศีรษะลง ให้นิ้วโป้งจะรดที่ปลายคาง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเอก็มีงานให้เด็กๆได้ทำหนึ่งงานนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆอ่ะอัดคลิปวิดีโอนะคะอัดคลิปวิดีโอตนเองนะคะไหว้ทั้งสามระดับด้วยกันนะคะ คือระดับที่หนึ่งคือการไหว้ พระนะคะ ระดับที่สองคือการไหว้ผู้ใหญ่และระดับที่สามคือการไหว้บุคคลที่มีอายุเสมอกันนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนะคะ แล้วส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ครูเอจะให้ ยี่สิบ คะแนนเลยนะคะไหว้สวยๆนะคะ ยืนตรงนะคะอ่าไหว้ให้ถูกวิธีนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ ในหัวข้อของเรื่องการแสดงความเคารพโดยการไหว้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักการไหว้ที่ถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องไปกันแล้วนะคะ ในทั้งสามระดับนะคะ ระดับระดับที่หนึ่งคือการไหว้ใครคะ การไหว้พระสงฆ์ระดับที่สองคือไหว้ผู้ใหญ่และระดับที่สามคือไหว้บุคคลที่เสมอกันนะคะอ่าเด็กๆก็อย่าลืมอัดคลิปมาให้คุณครูนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเอก็มีสอนเรื่องการแสดงความเคารพโดยการไหว้เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้านะคะในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหัวข้อของเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ครูเอจะต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ